ต้นขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมอยู่กับช่องนายครับผมและในคลิปนี้ผมกำลังสร้างบ้านอยู่ เนี่ยกำลังวางเสาอุปกรณ์อยู่ นี่นะ ทำนี่ เราก็ต้องวางเสาเข้าไปก่อน แต่ผมไปเคลียร์ตรงนั้นก่อน ตอนนั้นนะอะไรก็ อ่ะอ่ะ ดีนะเป็นไงของดี นะ โอเคครับตอนนี้นะผมได้เติมชั้นสอนมา อืมเติมชั้นสอนมาเลย นี่ เติมชั้นสอนมาหลังหลังคาสีแดง แล้วก็เออ เป็นไงนี่ดูเท่ขึ้น นี่นะก็เท่ขึ้นนะมาไม้สีแดง หรือเรียกเรียกง่ายๆก็คือคือไม้สีเลือดจากนรก เหลืออีกแค่มุมนี้สุดท้ายนะเดี๋ยวจะไปเร็วเลย โอเคตอนนี้นะได้แล้วนี่ นี่นะได้แล้ว และหลังจากนั้น เราก็จะมา มันสั้นเกินนะเพราะฉะนั้นนะเราก็จะมาสร้างฐานทัพในในนรกซะเลย ฐานทัพในนรกที่สุดดีดีสุดเท่นะ อืม เดี๋ยวเอาเป็นหินนี้ นี่ หินแบบนี้เลยอึ๊บนี่ เข้าไปในนรก ตัวอะไรมาทำวะ ฟันซอมบี้เลย หน่อยเออ เออไฟ มาดูกันว่าของใครดีกว่ากัน ระหว่างคนก็ดู ธนูผมดีกว่าอยู่แล้วของดีเต็ม นี่เห็ดเห็ด เดี๋ยวในรอบนี้นะเราจะใช้ หินประมาณนี้นะแต่ก่อนที่จะใช้นะผมต้องขุดไอ้ไอ้รูตรงนี้ เราต้องเช็คดูตัวเองที่มีไฟแช็กนะ ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ โอเคต้องระวังให้ดีแล้ว นี่ตรงนี้ เอา หิบมาผิด นี่นะผมจะปานี่ นี่ ตามมา นี่ อ๋อ อืม อาวุธแทนท้อนทะเล โอ๊ยปาไม่โดน เออ เล่นแบบนี้ใช่ อืมโอ้ปาไม่โดนเลย ต้องกลับเข้าไปที่จุดจุดตรงนี้ก่อน แต่ต้องใช้ Totem of Giant แล้วก็ขอประมาณนี้ ธนูครบ นี่ โอเคมีอาหารไหม อ้าวเอาแล้วไม่มีแต่ไม่เป็นไรครับผมจะไม่กลับเข้าไปหลายรอบแน่ ฮึบอืม มาดูกัน ฮึบ เนื้อหมู ไหนนะ เอา เดี๋ยวตุนอาหารเพิ่มให้เยอะๆเลย เออ วันวิเนิน มันกลัวอันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะ ทำการ นี่เอานี่ มาสกัด เอา นั่นไงมันกลัวอย่างเห็นนี่ อ๋อ อาหารทั้งหมดละ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อืม อืม กลัวซะ ใส่ ทางนู้นนี่ติดไฟไหม ทดสอบดูหน่อย ไม่ติด นั่นแหละมันทำไว้ อึ๊บ กิน กินติดไฟ ติดไฟให้นานๆหน่อยนานอีกนิดนึง อืมไม่นานนะ ต้องใช้ดาบในการฟัน หนู เอาได้แล้ว เฮ้ เกือบตายแล้ว เดี๋ยวขอหยิบ ทอนก่อน โอ้ย โอ้โห เอ้ยไม่ กินอาหารก่อน พี่ลี่ช่วยด้วย เดินไปแปดนาทีแล้วก็ เอาเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ย ในวันนี้ไม่ทำและฐานทัพในเนเธอร์ผมจะมาฟาร์มหมูนี่แหละ ฮึบฮึบ ฮึบ เออ เอาหมูอีก เอาให้เยอะๆเลย นี่ มาว่านะทำฐานทัพดูก่อนนะบอกเลยคลิปนี้อัดยาวได้ คลิปนี้นะได้อัดยาวของแท้ ฐานทัพมันก็ตั้งแบบก่อน นี่ แล้วเราก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ นี่นะผมว่านะผมจะทำการ นี่ นี่ เอานี้ทำแทนเลย นี่บอกเลยมีเยอะอยู่ นี่นะผมจะทำการ มันมีตรงนั้นใช่ เฮ้ยไม่นะ เอาแล้วเอาแล้ว มันกลัวอะไร ก็มีอะไรให้มันกลัว เออ ตายซะตายซะตาย ตาย ตาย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  นี่ได้กินเนื้อเนื้อสเต็ก นี่เนื้ออุ่นๆ เฮ้ยว่าแต่ในในนรกไม่เห็นเลย แล้วก็ขออืม โอ้โอ้เอ้ยเอ้ยเฮ้ยอืมเกือบ มาอีกแล้วเอิ่ม ฮึบ ธนู อืม ธนูก็ไม่ได้ งั้นว่าเมลอน ไหน อืมอยู่นี่ก็ เสร็จ โอเค สำหรับคลิปนี้ครับขอจบแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์สวัสดีครับ